สวัสดีครับมื้อนี้เกษตรเพียงพอสสเจ็กสิพาพี่น้องมาปลูกหมากทุเรียนทฤษฎีใหม่ครับ ผมได้ทฤษฎีนี้มาจากประสบการณ์ตัวเองเลยครับ ทฤษฎีใหม่นี่เป็นจังไดครับก็สิเว้าเลยว่า ผมไปเบิ่งในหม่องร้านเพาะชำขายทุเรียนนี่ ทุเรียนอยู่ในถุงนี่ มันก็ยังเจริญเติบโตงอกงามได้สบายโดยที่รากยังบ่ได้ออก เพราะว่าเขาเลี้ยงปุ๋ยในนี่ครับหยอดปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเลี้ยงไว้ในนี่ มันก็ยังงามสบาย ในเมื่อเขาซื้อมาปลูกแล้วจีกถุงออกปลูกลงไปในดิน กบดินเพียงเหงา เดือนหนึ่งสองเดือนผ่านไปใบเหลืองใบเฉาการเจริญเติบโตบ่สวยบ่ซ้ำที่เขาเลี้ยงอยู่ในลานเพาะชำโดยที่บ่เอาถุงออกแล้วก็หากบ่ได้เดิน ผมก็เลยสิมาปลูกแบบเลียนแบบลานเพาะชำเลยครับ แบบว่าผมจะกรีดแต่ก้นถุงออกแล้วก็ตั้งลงมาเลี้ยงแบบนี้จนกว่า ปีหนึ่งหรือสองปี ผมก็จะเลี้ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ โดยที่บ่กบบ่กบบ่ถมครับ ผมคิดว่ามันสิงามแบบในร้านเพาะชำครับกลับมาเบิ่งวิธีกันเลยครับจังซี่เลยครับ เอาแต่ก้นถุงออกแล้วก็ปลูกเลยครับเอาแต่ก้นถุงออกแล้วก็ปลูกจังซี่เลยครับ เพราะว่าดินตรงนี้ผมก็ได้ทำเป็นโพนขึ้นมาแล้ว หรือว่าผมขุดดินขึ้นมาแล้ว ผมก็ได้ขุดร่องเอาท่อ พี วี ซี ไว้หม่องนี้เพื่อที่จะระบายน้ำออกลงไปด้านที่ต่ำกว่า เพราะว่ากลัวน้ำขัง เพราะว่าผมขุดขุดลงมาเลยก็ปลูกเลย โดยการผมจะเลี้ยงแบบนี้แบบเลียนแบบร้านเพาะชำของเขา ผมก็คิดว่ามันน่าจะบ่เหี่ยวน่าจะงามไปเรื่อยๆ เหมือนกับอยู่ในร้านเพาะชำของเขาครับ แค่นี้เลยครับ ผมปลูกแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างมากผมก็เอาดินลงจักหน่อยครับ ดินลงก้นถุงจักหน่อยเองครับ แค่นี้แหละครับเป็นการเสร็จแล้วการปลูกทุเรียนทฤษฎีใหม่ และก็ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งคือว่าอยู่ร้านเพาะชำ เขาใส่ปุ๋ยตัวนี้ครับ ผมต้องบอกพี่น้องรู้จักว่าเป็นปุ๋ยหยังสีหยังซี่ แล้วต้นจังซี่กะ ใส่บกี่เม็ด ประมาณ สี่ห้าเม็ดต่อครั้ง ในการเลี้ยงให้มันใหญ่ และการโคตรหน้า เขาไม่ได้ใช้หลายนะครับ ผมเบิ่งมาแล้ว ร้านเพาะชำ ขนาดซ้ำนี่กกงามกกใหม่ในร้านเพาะชำเขายังงามเลยครับ ผมก็จะปลูกเลียนแบบ ร้านเพาะชำเขาหันละ เอามึงดู รอบนี้สิตายสิได้กินอยู่บ่ มันก็ปลูกยากแต่ทุเรียนนี่ ก็ติดตามกันต่อไปครับผมว่า ทฤษฎีนี่น่าจะใช้ได้ ครับ เสร็จเลยได้ครับ ถ้าฝนตกมากนะน้ำเข้ากับระบายออกทางนี้ครับแถบ พี วี ซี มีอยู่แล้ว แล้วก็ผมสิใส่ ใบไม้มากบ เพื่อบ่ให้ถุงห้อนครับ ถ้าถุงมันห้อน หากมันสิห้อนครับ ครับ การทำเกษตร ผมอยากบอกว่าบ่มีมื้อสิ้นสุดครับ เทคนิคไอเดียใหม่ๆเกิดมาตลอด เฮาก็เอามาลองผิดลองถูก ถ้ามันเกิดผลดีก็บอกกันแชร์บอกกันต่อไปครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ